Happy Birthday วินวิน ชุดว่ายน้ำของขวัญวันเกิดจากพี่แหมวกับพี่แมวนะคะ ส่วนไมโครโฟนกับกีตาร์จากนัฟสายค่ะ วิน พี่วิน
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ยพี่วิน พี่วินมาหาฟ้าเร็ว กาก้า วินต้องถือไม้ต้องถือไม้ เดี๋ยวไม้เสียหยิบไม้มาเร็ว อ่ะอ่ะอ่ะทำไรเล่นไร เล่นของเล่นชิ้นต่อไป อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ ไปไปลูกไปกิน เดี๋ยวให้พ่อเบี้ยนซื้อให้ไปไป นี่นี่เออ
เพลินเพลินเดี๋ยวมันพัง เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวร่วง โกโก้ โกโก้ไหนฟ้าพูด ฟ้าพูด ฟ้าพูดก่อน โกโก้
กินข้าวแล้วลูกไป
โกโก้ดิ อ่ะสะพายไว้ อ่ะ เรียกป้าดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยว